หากคุณเคยได้ยินเรื่องเล่าจากสุสานที่ไม่มีใครไปไหว้ไหมครับ ที่ที่ไม่มีญาติ ไม่มีใครเฝ้า และไม่มีใครกล้าแม้แต่จะพูดถึง คืนนี้ลับลวงพรางจะพาคุณไปฟังเสียงคร่ำครวญจากอดีตหญิงผู้ถูกลืม หากคุณชอบเรื่องลึกลับ เรื่องหลอนจากความเชื่อ และเรื่องเล่าจากเงามืดของสังคมไทย กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้เลยครับ เพราะเรื่องคืนนี้จะตามคุณไปแม้ในฝัน ในช่วงปี พ.ศ. 2490 ถึง พ.ศ. 2510 ย่านชานเมือง ณ จังหวัดแห่งหนึ่ง มีซอยเล็กๆ ซ่อนอยู่หลังโรงแรมเก่า เป็นที่รวมของหญิงบริการ ในยุคที่ไม่มีใครยอมรับพวกเธอในสังคม บางคนเป็นสาวต่างจังหวัด บางคนถูกหลอก บางคนจำใจต้องหาเลี้ยงครอบครัวด้วยร่างกายตัวเอง เมื่อพวกเธอเสียชีวิต ส่วนใหญ่ไม่มีญาติไปรับศพ ไม่มีเงินทำศพ ถูกทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลหรือวัด จนชาวบ้านรวบรวมกันฝังรวมไว้ในพื้นที่รกร้าง ที่ภายหลังเรียกกันว่า สุสานโสเภณี ในช่วง 10 ปีต่อมา ชาวบ้านเริ่มเล่าต่อกันว่า ทุกคืนวันพระจะได้ยินเสียงคนร้องไห้ คราง หรือหัวเราะเบาๆ จากในพงหญ้า พระจากวัดใกล้เคียงที่ผ่านไปก็ไม่กล้าหยุด ทุกครั้งที่มีใครพยายามเคลียร์พื้นที่เพื่อทำการเกษตรหรือก่อสร้าง ก็มักมีอุบัติเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นแบบไร้คำอธิบาย มีเรื่องเล่าว่า ชายคนหนึ่งนำรถแบ็คโฮมาขุดบริเวณนั้นเพื่อถมดินทำโกดัง คืนแรกที่เขากลับไปนอน ฝันว่ามีผู้หญิงผมยาวนั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่ปลายเตียง เขาตื่นขึ้นมากลางดึก และพบว่าเสื้อผ้าของเขาเปียกเหมือนถูกใครสาดน้ำ วันรุ่งขึ้น รถแบ็คโฮของเขาเกิดไฟไหม้ทั้งที่เพิ่งดับเครื่องไม่นาน ชาวบ้านเริ่มเชื่อว่าพื้นที่นี้มีคำสาป คำสาปของผู้หญิงที่ตายอย่างเจ็บปวด ไร้ชื่อ ไร้ศักดิ์ศรี และไร้แม้กระทั่งคำสวดส่งวิญญาณ ในปี 2564 กลุ่มวัยรุ่น 4 คนอยากลองของได้แอบเข้าไปในสุสานกลางดึกเพื่อถ่ายคลิปคอนเทนต์ พวกเขาเอาเหล้า บุหรี่ ธูป ไปจุดเซ่นไหว้ พร้อมพูดท้าทายเสียงดังว่า ถ้ามีจริง ออกมาให้เห็นหน่อย กล้องของพวกเขาถ่ายติดเงาหญิงสาวในชุดบางๆ เดินผ่านหลังต้นไม้ มีเสียงบางอย่างเหมือนร้องไห้แทรกอยู่ในคลิป ซึ่งไม่มีใครได้ยินขณะถ่าย คืนนั้นคนหนึ่งเริ่มละเมอว่า อย่าเอาฉันไปทิ้งไว้แบบนั้นอีก อีกคนฝันเห็นหญิงสาวในชุดไทยร้องไห้อยู่ที่ขอบหลุมศพ และมีเลือดไหลจากตาแทนหยดน้ำตา ในวันรุ่งขึ้น หนึ่งในกลุ่มถูกรถพุ่งชนเสียชีวิตอย่างปริศนา รถของอีกคนเบรกแตกขณะลงเขา แม้เพิ่งเช็คเครื่องก่อนออกเดินทาง อีกคนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย กล้องวงจรปิดจับภาพสุดท้ายไว้ได้ เขาหยุดยืนมองที่ทางเปลี่ยว แล้วหันไปพูดกับอากาศว่างเปล่าว่า ไปด้วยกันสิ คนสุดท้ายที่รอดได้โพสต์เตือนบนโซเชียลว่า อย่าไปสุสานนั้นเด็ดขาด อย่าไปแม้แต่คิดลองของ ไม่ถึง1สัปดาห์ เขาลบโพสต์และปิดโซเชียลมีเดียทั้งหมด ก่อนจะถูกพบหมดสติในโรงพยาบาลด้วยอาการจิตหลอน แม้เวลาจะผ่านไปหลายปี แต่ในบางคืนหากคุณขับรถผ่านสุสานนี้ คุณอาจจะได้ยินเสียงกระซิบว่า อย่าทิ้งฉันไว้ตรงนี้ หรือได้กลิ่นน้ำอบไทยลอยมากับสายลม แม้ไม่มีใครอยู่ในระยะหลายร้อยเมตร สุสานที่ไร้ญาติ กลายเป็นสุสานที่ไร้คน แต่ไม่เคยไร้ผี หากคุณยังอยู่กับเราจนจบเรื่อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องลับลวงพราง เราจะพาคุณไปรู้จักกับอีกหลายเรื่องจริงที่ไม่ควรเกิดขึ้น แต่เกิดแล้ว